รัต
ค่ะสวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะคะ
นังธรรมรัต นาสังฆรัตนาเจนารัต
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่วัดป่าหนองพยอมนะคะช่วงนี้
นาสังฆานุภาเว
ช่วงนี้จะเป็นพิธีการ
นะจตุราเส
มอบศาลาลานธรรมแห่งใหม่แห่งนี้นะคะ
ติสหัสตัง
ของวัดป่าหนองพยอม
นุภาเว
เพราะว่าวันนี้มีเจ้าภาพหลักๆนะคะที่ร่วมสร้างศาลาแห่งนี้นะคะ
นะปิฎกาตยานุภาเว นะจินสาวกานุภาเว
มาร่วมทำพิธีมอบนะคะ แล้วก็มี
นะสัมเพ
ช้างพลายของเราด้วยนะคะ
เต โร
ตอนนี้เราก็อยู่ใกล้ๆนะคะ
คาสัพเพ เต
อยู่ใกล้พี่แซมกับพ่อสมเสกนะคะ
พยาสัพเพ เต
นี่ตอนนี้ก็ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ
ยาสัพเพเต
รับพรแล้ว
อุปันทวาสัพเพเตทุนนิเมตาสัพเพ
พระคุณเจ้าก็ประพรมน้ำมนต์แล้วค่ะ
เต อภมังคลาวินาสัน
อ่าตอนนี้ช้างเราก็มารับน้ำมนต์นะคะ
สิริวาทโกยัสวาทโกภะคะวาทโกวันนวาทโก
อ่าพี่แซมรับน้ำมนต์ด้วยพี่แซม
ทโก โหตุสัมปทา คโรคัมปยาเวราโสกาสันตโยปันตวาเนกายันตรายาปิเวนาสัน
อาเส
ยเสติทานาลาภาโส
ช้างก็อยากรับน้ำมนต์เหมือนกันนะคะ
เทมนยาสุขังบารังกริยายจวันโนยโภคังบุญ
เยยา
สวาสนวาสาจะหายโยจะเทวเทเทภวันตุเตภวตุสัมปมังคลังรัง
ขันตุสาวะเทว
ตาสัมปพุทธานุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเตภวตุสัพ
ปมังคลัง
ราคันตุสัมปเทวตาสัง
พระธรรมานุ
เดี๋ยวเสร็จพิธีการตรงนี้เราจะพา
ภาเว นัสทาโสเท
อาจจะพาพี่แซมเราไปกราบคุณแม่รัศมีด้วยนะคะ
ภวันตุเต ภวตุสัมปมังคลังรัก
ตุสาวะเทว
ตาสัมปสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเต
ลำดับต่อลำดับต่อไปกราบพระพร้อมกัน
อ่าตอนนี้ก็กราบพระ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา ภะคะวันตังอาภิวา
มิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อ่าตอนนี้ก็คือเสร็จพิธีการทางสงฆ์หมดนะคะ ถ่ายคลิปไว้ อันนี้คือเราเก็บภาพไว้นะคะ ไว้ให้ชมวันหลังนะคะ เพราะว่า เก็บภาพบางช่วงบางตอนนะคะ เพราะเดี๋ยวจะมีญาติธรรมนะคะ มาขอลอดท้องช้าง โอ้ มีโปรยทานด้วยนะคะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวเพิ่งขอทำงานแป๊บหนึ่ง โอ้โปรยทาน คุณยาเจ๊กนะคะนนโปรยทานหมดแล้วเหรอ
สำหรับพระสงฆ์อบตหลวงนิมนต์
มีโปรยทานด้วยนะ เดี๋ยวจะมีลอดท้องช้างนะคะ
ที่ โต๊ะนะครับทางโรงครัวที่จัดเตรียม
เดี๋ยวขอจะ เดี๋ยวเราขอ
ให้เจริญพรคุณญาติที่จะถวาย
ปิดไลฟ์ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาในก่อนเพราะว่ามีคนจะมาลอดท้องเดี๋ยวพาลอดค่ะ
อาหาร พระสงฆ์
ค่ะ ตอนนี้เราก็บริการถ่ายภาพกับญาติธรรมเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็มีลอดท้องช้างไปชุดใหญ่เลย ทางนี้เราก็จะพาพี่แซมนะคะ ไป กราบนะคะหลุม ฝังร่างของคุณแม่นะคะ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของพี่แซมด้วย แล้วก็เรามีโอกาสได้มาวัดป่าหนองพยอมแล้ว
วันนี้ก็จะมาอ่ากราบแม่ก่อนเนาะ
ให้พี่แซมมากราบแม่หน่อยค่ะ
กราบกราบแม่แล้วก็จะไปกราบปู่เสาเนาะ
อืม
ตอนนี้นะครับเนาะ
ไหนคุณปู่ว่าจะมาไม่มาแล้วบอก
อืมสงสัยจะไม่มาแล้วครับ
ลืมแล้ว
พูดกันเมื่อกี้สงสัยจะลืมกันนะครับ
เออลืม แรกพ่อเสกว่าจะมาด้วยนะคะ อาจจะร้อนไปพักก่อน อืม คุณแม่รัศมีก็อยู่ทางนี้นะคะ
ว่าเราก็อากาศร้อนแล้วก็จะพาพี่แซมกราบแม่เสร็จก็กราบปู่เสาเสร็จก็จะกลับบ้านนะครับ
กลับแม่เสร็จก็ อาบน้ำขึ้นรถกลับบ้านนะคะ
อ่าเพราะว่าอากาศร้อนไม่เกินนะครับไปพักผ่อนอยู่บ้านเนาะ
แล้วก็ถ่ายคลิปบรรยากาศให้ชมกันนะคะ
เฮ้ย อากาศที่เกียร์ใส่กูบันทีกี่
มา
เกียร์ใส่กูบันทีกี่ เข้าก็เกียร์ใส่บ่
เพียเขาว่าเพียลงหัว
เพียลงเพียลงโอ้
<laughs> แม่โอเล่นะคะเมื่อกี้ นี่ คุณแม่รัศมีก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เอามาวัดก็จะเจอ เสียดายที่คุณปู่ไม่ได้พาพ่อเสกมานะคะ เมื่อกี้คุยกันว่าจะมาด้วยกันนะคะ แต่พอแยกปั๊บ ไปคนละทางเลยค่ะ พาพี่แซมไหว้คุณแม่นะคะ ขอพรให้คุณแม่ โอ้ สู่สุคติ
แม่รัศมีครับนี่ อ่าลูกก็ขอพรจากคุณแม่เนาะในคุณแม่อาจจะอยู่บนสวรรค์แล้วเนาะมีความสุขแล้วเนาะ
อืมอยู่บนสวรรค์แล้วมองลูกมา
ยังไงก็ให้ศีลให้พรให้ลูกสุขภาพแข็งแรงอยู่มันปันยืนเด้อ
อืม คุณแม่ไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์
ดูเด้อ
มองลูกนะคะ
นี่ครับคุณแม่รัศมีนะครับ ในรูปนี้นะครับ
อืม เหมือนมากดูนะคะ
อ่าคุณแม่รัศมีนะครับ
ลักษณะตัวนี้จะเหมือนพี่แซมมากเลยพี่แซมพี่แซมเหมือนแม่เนาะไม่ใช่แม่เหมือนลูก พี่แซมครับแม่แล้ว
ชายก็มา
นี่จะเป็นลูกชายเชือกแรกของคุณแม่นะคะ
ขอ คุณแม่เนาะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดด้วยเนาะ แต่วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะแต่วันนี้ที่ยี่สิบแปด
อืมเหมือนย้อนหลังนะคะ
เดี๋ยว
มากราบย้อนหลังคุณแม่แล้วกัน
อ่าย้อนหลังนะครับคุณแม่เนาะรัศมีคุณแม่ก็อยู่บนสวรรค์ก็มาดูแลลูกเลยเด้อ
อืม
อ่าไป
ครับแม่หน่อยแล้วพี่แซมเนอะ
ครับยังลูกครับก่อนครับก่อนแซมครับ
ครับ
ครับยังครับ ครับดีครับ ครับ
ดูดูคุณแม่นะคะคุณแม่นี่จะสวยมากเลยนะคะตัวจริง
ไหนดีสิคุณแม่สิจุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่ก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บ
จุ๊บแม่ก่อน โอ้เคาะหัวแม่ได้ยังไง
จุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อนลูกจุ๊บก่อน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 เออก็ว่าอย่างงี้นะ
แม่ก็รับรู้ <laughs> ให้จุ๊บแม่ทำไมไปเคาะหัวแม่ล่ะ
ไอ้คอครับไว้อย่างเงี้ยจุ๊บจุ๊บเงี้ยครับ
จุ๊บจุ๊บอย่างนี้อ๋อ
อ่าเหมือนคนละครับ บ่อยๆอย่างงี้นะครับ
อืม อ่ะทำหน้าที่ลูกแล้วนะคะในเดือนเกิดของตัวเองได้มีโอกาสมาทำบุญด้วยค่ะวันนี้ตักบาตร
ครับ เดี๋ยวเราไป
อ่ะ
หาผู้สาวก่อนนะครับผู้สาว
ไปไหว้อัฐิของปู่เสาด้วยนะคะตอนนี้โอ้พี่แซมได้ครบเลย
ที่พี่แซมได้ประมาณพลัดพลั้งไปเนาะ
อืมที่พี่แซมได้ประมาณพลาดพลั้งทำร้ายปู่เสาไปนะคะ
อ่าก็มาขอขมาราทูตเนาะ
บางท่านอาจจะมาดูใหม่นะคะจะไม่รู้ว่าปู่เสาคือใครปู่เสานี่คือเจ้าของ
แซมนะครับ
พี่แซมคนเก่านะคะ
ตัวจริงครับตัวจริง
ตัวจริงเลยก่อนที่จะมาอยู่กับควานเล็กนะคะปู่เสาเป็นคนเลี้ยง ปู่เสาก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว ฮะ เออ เราจะพาพี่แซมไปกราบขอขมาอัฐิปู่เสานะคะซึ่งอยู่ในวัดป่าหนองพยอมเหมือนกันนะคะ
เอาไปก่อนนะเจ้าที่ไป อ่าของปูเสาจะมีช้างอยู่
อ่าโอเคปู่เสาจะมี
หนึ่งคู่นะครับของปูเสานะครับ
จะมีรูปปั้นช้างตรงนี้ก็ อยู่ด้านในนู่นนะคะ
มาดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆครับนี่ดูนี่ก็ได้
เพราะว่า ไม่เห็น
อ่าแซมนั่งลงลง ลง
แซมนั่งลงเร็ว
อ่าขอขมา ปู่เสาด้วย
นู่นอาทิตย์ภูเสาอยู่ด้านในนะคะตรงที่มีช้างอยู่นู่นอ่ะนู่น ที่มีรูปปั้นช้างด้วยนะคะ
อ่าปู่เสาเอ้ยวันนี้อ่าพลายแซมซั่นเด้อนี่มาขอขมาลาโทษนี่
พี่แซมมา ได้มากราบ
ที่ได้ประมาทพลาดพลั้งที่ไม่ได้ตั้งใจก็ดีตั้งใจก็ดี
อโหสิกรรมนะคะ
อ่าอโหสิกรรมให้พลายแซมซั่นเด้อแล้วก็ให้พลายแซมซั่นอายุมั่นขวัญยืนเลี้ยงง่ายๆโตเร็วให้ค้ำให้คูณเด้อ แล้วก็ให้ปู่เสาไปอยู่บนสวงสวรรค์ให้มี แต่ความสุขเด้อไม่ต้องห่วงช้างเด้อปู่เสาเด้อสาธ
อืม ครับนะพี่แซม
ุ พี่แซมครับก่อนลูกครับก่อน ครับก่อนลูกครับก่อนครับก่อน
อืม เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
ครับอีกลูกครับอีกครับ ครับเร็ว
อัฐิปู่เสานี่จะอยู่ด้านในนะคะนี่ที่มีช้างสองเชือกอยู่นะคะนี่
อ่า ปู่เสาก็ว่าเออไม่เป็นไรหรอก ปู่เกบอกว่าให้
อืม
อโหสิกรรมให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ว่า
เพราะว่าปู่เสาแกรัก
อืม
พี่แซมมากเลยแกเลี้ยงดูของแกมาดีมากเลยนะคะ อ่ะยังไงคลิปนี้เราก็ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ
ครับ
นี่พี่แซมเราทำได้มากราบพ่อกราบแม่ วันนี้ไม่ได้มาทำบุญกับพ่อเนาะ
แล้วก็ ครับ
ได้กราบแม่ได้กราบปู่เสา
อ่า
อ่า
เพราะว่าบางทีตอนที่พี่แสงมาตกมันเนาะ
อืม
ก็อาจจะมี
เขาเขาจำอะไรไม่ได้
อ่าทำอะไรผิดบ้างเนาะอืม
ค่ะยังไงฝากติดตามในช่องนะคะช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะคะฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe นะคะกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ
ครับสวัสดีนะครับพี่แสงสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่แซม
ครับลูก
อืมสวัสดีค่ะ
เอ้ ย